รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ที่มีหลักฐานนะ ก็ <coughs> คือจดหมายที่เจ้าของร้านเขียนไปถึงรองกงสุล ที่ปีนังถามเรื่องการนำสินค้าเข้า มาในภูเก็ตเรื่องผลภาษีเนี่ย ในต้นฉบับของจดหมายอยู่ที่หอจดหมายเหตุ ครับ ความสำคัญเนี่ยก็คือวันเดือนปีที่ลงไว้ ในจดหมายนะฮะก็คือลงไว้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ก็หมายว่าหนึ่งร้อยเจ็ดปีหนึ่งร้อยแปดปีที่แล้วเนี่ยร้านนี้มีอยู่แล้ว ร้านโดยหลักก็ก็นำขายทุกอย่างละแต่เป็นหลักมากที่สุดก็คือนาฬิกา คือเป็นห้างใหญ่ที่สุดในภูเก็ตเลย นะและขายเยอะแยะมาก นี่ก่อนนะ ซึ่งอันนี้ถือว่า อย่างน้อยเราก็รู้ละเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วในภูเก็ตที่เจริญ มีระดับอย่างนี้นะอันนี้คือความเป็นมาคร่าวๆนะ หลังไปยุคสงครามสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีปัญหานะสินค้าไม่สามารถจะนำเข้าได้ ยกเว้นสินค้าที่อยู่ในร้านหายไป จน ก็ก็ทยอยขายไปเรื่อยๆเพราะสินค้าใหม่ไม่มีเข้านะยุคนั้นเป็นยุคสงคราม สงครามเรื่องสองเนี่ยก็ เอ่อ ช่วงหลังจากนั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นปู่ผมเนี่ยคือเสีย นะก็เลยกิจการก็เลยมีลูกชาย ที่อยู่ในบ้านก็ดูแลแต่ว่าการสั่งสินค้าเข้าก็ทำได้ยากขึ้นนะก็มีของที่ของที่อยู่ภายใน ร้าน ขายไปเรื่อยๆนะอย่างนั้นก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีที่ดินมีอะไรให้เขาเช่า นั้นนะหลังจากนั้นเนี่ยประมาณพันเก้าปีพันเก้าร้อยสี่สิบหก ประมาณพันเก้าร้อยสี่ก็มีการการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนิดนึงนะช่วงนั้นตอนที่เป็นคือหลังสงครามแล้วล่ะ ก็จากหมอเซ้งแอนโกเนี่ย ก็เปิด เป็นอีกห้างหนึ่ง ชื่อเป็น บริษัทชาญยนต์ นะแล้วสงครามก็เปิดบริษัทชาญยนต์ ถามว่าชาญยนต์นี่ทำอะไรก็เป็นบริษัทที่สั่งเครื่องจักร เครื่องไฟฟ้าเครื่องปั่นไฟเครื่องยนต์อะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยนะ จากสิงคโปร์จากอังกฤษ เข้ามา เพราะว่าเป็นยุคที่ต้องกลับมาทำเหมืองแร่ใช่ไหมเหมืองแร่ต้องการใช้เครื่องจักรสั่งเครื่องตรงนี้เข้ามาขาย ก็คือสมัยยุคหนึ่ง ก็เริ่มตอนหลังก็หมดยุคไปนะก็ เปลี่ยนมาก็ไม่มีลูกหลานก็ไปทำกิจการอย่างอื่นกันแยกย้ายกันไปบ้านนี้ก็เลยให้เขาเช่า เช่าไปประมาณสามสิบปีนะเดี๋ยวมันก็ทรุดโทรมแล้วก็ตอนหลังก็ผมกลับมาก็ยกเลิกสัญญาเช่าไป ตัดสินใจที่จะบูรณะบ้าน ให้กลับขึ้นมาเหมือนเดิม นะก็ทำกันเองโดยผมไม่มีสถาปนิก นะดูแลกันเองงานซ่อมงานอะไร แล้วด้านหลังก็ทำเป็นโรงแรมบ้านนี้มันมีความยาวถึงหนึ่งร้อยหกเมตร ทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยอยู่ถนนหลางอีกด้านหนึ่งเนี่ยถนนพังงา นะฝั่งเมืองพังงาก็เลยทำเป็นโรงแรมสองห้องพัก นะก็สามารถที่ทำให้ กิจการ ในการดูแลพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันไปได้ เพราะลำพังจริงๆแล้วตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันไม่สามารถจะสร้างรายได้ที่คุ้มทุนได้เร็ว นะมันแค่พอมีค่าใช้จ่ายบ้าง นะพอมีเงินเข้ามาก็คือ จ่ายบ้างแค่นั้นเองข้าวของเครื่องใช้นะทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเกี่ยวพันอยู่ในยุคสมัยของคนที่เคยอยู่ในบ้านนี้ เมื่อร้อยปีที่แล้วนะข้าวของทุกชิ้นเนี่ยมันจะบอกบอกถึงวัฒนธรรม ของคนภูเก็ตในยุคนั้นเลยนะข้าวของทุกชิ้นมันเกี่ยวพันกันหมดนะ ก็ต้องเดินดูแล้วเนี่ยคุณต้องสังเกตเห็นว่ามันมีไม่มีข้าวของที่มันเป็นของทางภาคกลาง ใช่ไหมของทางเหนือของทางอีสานหรือของอย่างอื่นมา ส่วนใหญ่ไม่จะเป็นข้าวของที่ มันอยู่ในภูเก็ต แท้ๆ ที่ในยุคร้อยปีที่แล้วเขาใช้กัน อันนี้คือว่าเป็นการแสดงข้าวของทุกอย่างเนี่ยคือเป็นของ ร่วมสมัยของเขา ของสมอฐานนะวิถีชีวิตของของคนที่นี่
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ